สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Loki Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่น Violet นะครับ เป็นการ solo rank นะ ตอนนี้ก็ re-rank แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเล่นยังไงนะครับ สำหรับซีซั่นนี้ตัว Violet ก็ โดน nerf มานิดหน่อยเนาะ
This is going to be hot, hot, hot.
แต่โดยรวมแล้วก็ยังยังเก่งนะครับ late game ยังแบกได้เนาะ
Turn the heat up.
เจอโมเลนนะครับยืนเลน
Yeah.
คีล่าหลุดด้วยนะ ข้างเราได้มาน่าจะน่าจะดีอะว่าตัวมันค่อนข้างโกงนะ อย่างพวกเพนอะไรเงี้ยเขาก็แบนกันหมดแล้ว คีล่าก็จะหลุดบ่อยนะครับช่วงนี้ รอรัด ต้นเกมโมเลนเขาเอ้ย เอาโมเลนโมเลนมันไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะต้นเกม แต่เราก็อย่าประมาทนะครับ นะตอนนี้เหมือน ป่าเขาใกล้จะมาแล้วมั้งกลางหายแล้ว
Line 'em up. Yeah.
เวฟชุดนี้เสร็จแล้วก็ถอยกันนะครับ
Burn, baby, burn.
นั่นไงเนี่ยครับถ้าถ้าโรมอ่ะไม่ไม่มาอยู่กับเราเราก็ไม่ต้องไปยืนออกนอกป้อมมากนะครับ คอยดูจังหวะเอาเนาะ
This is going to be hot, hot, hot. Yeah.
ตอนนี้ก็รีแรงมาได้ประมาณเอ้ยรีแรงแต่วัน หนึ่งแล้วครับ
I'll set the world ablaze.
เอ้ยบนกี่ตัววะเนี่ยแต่ผมก็คอนแล้วนะเพราะมันค่อนข้างขึ้นง่ายนะครับถ้าถ้าเราอยู่แรงสูงๆอยู่แล้ว
Please die!
ตอนรีแรงมันจะขึ้นง่ายนะ
Yeah.
อืม เทรนมาแล้ว เพื่อนจะมีไฟ อืม อย่างนี้อย่างนี้เราได้มังกรนะครับเพราะถอยละ
Turn the heat up.
เอ้ยยังไง โอ้โหแล้วตาย ไปไหนทุเรน ถอยก่อนนะครับ ไป กันกันคีบก่อน คีบเข้าป้อมแล้ว เราไม่รีบมามิแตกนะ ดูเขายิงแต่ป้อมเลย ขนาดยอมเสียฟิกเกอร์มาแล้วเนี่ย ครึ่งหลอดไปแล้ว ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โห สามตัว บังให้ เออ เป็นไง แค่ แครี่บัง บังให้โลมนะ แต่เขาเลือดน้อยไง เราก็เลยต้องบังให้ ป่าเรามาแล้ว ป่าเรามาแล้ว เขาก็รู้นะ มานาหมด ใครต้องกลับบ้าน ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไวโอ มันเป็นตัวเลทเกมเนาะ ต้นเกมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
Line 'em up.
กลับกดดันเขาได้เลยต้นเกม เป็นตัวที่ เก่งนะครับ ใน ในหมู่แครี่ด้วยกัน มันสามารถยืนระยะได้ตั้งแต่ต้นเกมยันเลทเกมเลย
I'll set the world ablaze. This is going to be hot, hot, hot.
ใครที่เป็นสายโซโล่อย่างผมนะครับ แนะนำให้เล่นตอน ตอนที่เขาให้เลือกตำแหน่งเนาะ ทุ่ม ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง ถึงกี่โมง ถึงเที่ยงคืนป่ะ ประมาณนี้เนาะ เราจะได้เล่นตำแหน่งที่เราถนัดนะ
Please die.
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โห ฟิกเลยเหรอ ขอทีนึง ยับครับ
Turn the heat
Your tower has been destroyed.
เราต้องระวังตัวแล้ว
Your tower has
ต้องปล่อยนะ ไม่ไม่น่าไหว
Your tower has been destroyed.
Burn, baby, burn.
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วบอกว่าเล่นคนที่เล่นโซโล่นะครับ แนะนำให้เล่นตอนประมาณทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนเนาะ มันจะได้เล่นตำแหน่งที่เราถนัดนะ ถ้าเราไม่เล่นตามตามนั้นอ่ะ เราจะเสี่ยงนะครับสำหรับในตำแหน่งที่เราไม่ถนัดอย่างเงี้ย แล้วเราไปเล่นได้ไม่ดีมันก็มีผลเสียนะทำให้เกมเราเล่นเล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้ อย่างผมผมก็เป็น main carry ซะส่วนใหญ่นะครับ carry mage แต่จริงๆก็เล่นเล่นได้เล่นได้แทบทุกตำแหน่งนะ ถ้าถ้าถนัด จริงๆก็คงเป็น carry
I'll set the world ablaze.
กับเลนข้างประมาณนี้ครับ
Yeah.
แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะ solo rank ต้องเล่นตอนทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็
This is going to be hot.
ถ้าไม่โซโล่อะเล่นกับเพื่อนอะมันก็ตอนไหนก็ได้ แต่แนะนำให้กดสองหรือกดสาม
Please die!
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่านะฮะ แต่ตอนนี้ข้างเรายับเลย เราก็ยังยิงไม่แรงด้วยนะ
Line 'em up.
เหมือนจะดวงไม่ค่อยดีฮะขนาดอรุณคีสิบหกมายังยิงไม่ค่อยติดเลย
An ally has been defeated.
Burn, baby, burn.
จริงๆเช็คได้นะครับในป่า
An enemy has been defeated.
I'll set the world ablaze.
แต่เกมมันมีพลิกได้ตลอดนะครับ ถึงเราจะต้นเกมเราจะข้างเราจะเล่นแย่เงี้ย แต่อย่างว่าครับไวโอมันเป็นตัวตัว late ด้วยเนาะ late game มันจะเก่งนะครับ ยิ่งยิงตัวบางๆนี่ยิ่งร่วงเลยนะครับ ถ้าตัว บางๆอ่ะโดน
This is going to be hot, hot, hot.
สองนัด โดนกิ้งสองทีเนี่ยคือไปเลยนะ กิ้งทีนึงก็ครึ่งหลอดหรือเกิน
Please die!
มา มาเพื่อน มา โมเลนมันห้าว เออ
Enemy has been defeated.
นะครับเราเล่นแค่ safe safe ไปก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาไม่ได้มาเดินกับเราเนาะ เราจะเล่นห้าวมากก็ไม่ได้นะครับ รอของก่อนตัว เรา late นะ
Line 'em up.
เพื่อนเขาจะลงไปเล่นกลางเล่นล่างกันซะเยอะนะแต่เราก็ไปเติมไม่ได้ด้วยต้องกัน ป้อม
Burn, baby, burn.
Enemy ultimate.
อืม
An ally has been defeated.
ตายอีก สอง น่าจะปล่อยนะกลางไม่น่ากันได้ละ
Your tower has been destroyed.
ถ้าเราไม่ตายมันก็ ดีนะครับเราเป็น carry เนาะ ยิ่งเราไม่ตายเยอะยิ่งดีเราได้ shutdown ด้วย ยังไง late เราก็แบกไหวนะครับ
Shut down.
อ๋อจะเตะยังไง
Enemy has been defeated.
สวยป่าเราล้วงได้เนาะ
I'll set the world ablaze.
น่าจะจังหวะสวนแหละช็อตนี้ อย่างน้อยก็ต้องได้สักสองป้อมละ กลางเฮ้ย แต่กลางเขามากัน งั้นก็ได้ป้อมนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
This is going to be hot, hot,
น่าจะมีไฟนะ
hot.
เอาละ เขาพุ่งมาหาเราพลาดเนาะ ไอเตะ ไปไหนอะ ขอทีนึง ไม่ตายด้วยเหรอเพน
Double kill.
ต้องถอยแล้วนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย สวยละ โดดปะเนี่ยอือหือ
The fire consumes
Shut down has been destroyed.
from the ashes I rise.
Double kill.
นะครับไม่เป็นไรเนาะเมื่อกี้ก็โดนไป เราประมาทไปหน่อยนะครับ
Yeah.
แต่ เกมถึงป้อมจะตามเยอะนะครับแต่ข้างเราก็เริ่มกลับมาแล้วนะตอนนี้ ถ้าป่าเราล้วงได้เราแล้วก็ตัวเราได้ยืนตำแหน่งดีๆมันก็ ไม่ยากนะครับเกมนี้ดูจากทรงแล้ว
Turn the heat up.
ฝั่งเขา เป็นแครี่สองตัวเลยเนาะ
Please die!
อือหือ แตกไหมล่ะ
From the ashes I rise.
โอเค ช็อตนี้เพื่อนเราทำสวยนะครับ เรายิงขี้ด้วย เมื่อกี้นี้ เขาเจ็บสองตัวสามตัวเลย คอสคิวเลยเพื่อนเรา น่าจะได้ จบหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่างน้อยๆก็ได้อีกป้อมหนึ่งอะ ป้อมนี้ ไม่น่าจะจบแล้ว ต้อง ต้องถอยแล้ว โอเคครับ เริ่มกลับมาเป็นฝั่งเราแล้วนะที่ได้เปรียบนะ เพราะว่าด้วยแบบ skill การเล่นเกม เนี่ย แล้วก็
I'll set the world ablaze.
ถ้าผมมองก็ ตัวหน้าเราหนาด้วยเนาะ อย่างโอเมน แล้วก็เทนอย่างเงี้ย จะกลับอยู่แล้วเรา กลับดีกว่า โอ้ พลาดเลย ที่เราจะวิ่งกลับ
Minaho Nathaparan Ivavanan.
แต่เห็นโอเมนล็อกได้ก็เลย ห้าวห้าวหาญไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
Burn, baby, burn. Turn the heat up.
เราจะเอาบนได้นะครับ เราเริ่มแรงแล้วเรา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
ขอทีหนึ่ง ขอตัวบางๆทีหนึ่ง โอ้
It's going to be hot, hot, hot.
เพื่อนเรา ทำสวยนะครับ น่าจะสบายแล้ว ข้างเขาตายสองเลย เรายิงป้อมดีกว่า โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Violet นะ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเล่น carry ตอนนี้ Violet กับเทลนะ ถ้าจะดีนะครับสำหรับการไต่ rank นะครับ มันค่อนข้างจะเป็นตัวแบบยืดหยุ่นนะ ต้นเกมก็เก่ง late game ก็เก่ง แต่อาจจะต้องรอของนิดนึง แต่ต้นเกมจะกดเขาได้หน่อย ก็โอเคนะครับ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ